สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับผม จากเขยเซกาพาชมฮะ ช่วงนี้ พาเที่ยวพาชมมีพร้อมมีกิจกรรมหลายๆอย่างวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้ชมกัน เรามาแบ่งปันกันนะฮะเรามาเจออะไรดีๆเด็ดๆกัน นะวันนี้จะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับพวกภาพพวกเสียงก่อน ช่วงนี้ ก็เรื่องกางเต็นท์เรื่องกิจกรรมต่างๆขอเว้นนิดนึงนะครับ ให้อะไรๆดีๆขึ้นก่อนตอนนี้เรามี มากันนี่ครับ กล่องนี่ เห็นไหมครับ จะเป็นกล่องที่มาใหม่ ตัวนี้ใช้เป็น Wi-Fi ได้นะฮะรู้สึกว่าผมลองเทสลองอะไรดูแล้ว ไม่มีกระตุก นะครับพอใช้ได้คือดู YouTube ได้ จานดาวเทียมได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งจานไม่ต้อง อะไรทั้งสิ้นนะฮะเพียงแต่ว่ามีแค่เน็ต ปล่อยฮอตสปอตจากโทรศัพท์เข้าสู่กล่องตัวนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า เราจะทำยังไงติดตั้งยังไง บอกก่อนนะฮะนิดหนึ่งคือจอตอนนี้คือเนี่ย มันจะเป็นจอที่ว่าผมเปลี่ยนมาแล้วผมจะเป็นรถอีซู สำหรับท่านที่ เป็นรถเดิมเนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นใช้มีช่อง AUX ก็สามารถต่อได้เหมือนกันแต่นี่ผมจะมารีวิวสำหรับ ท่านที่เปลี่ยนจอทีวีมาแล้วนะครับที่ว่ากำลังจะมองหาดูกล่องอะไรที่ว่าจะเชื่อมต่ออะไรก็ ไม่ต้องนะฮะตัวนี้งบที่ผมใช้เนี่ยอยู่ไม่เกิน700แต่พอดีผมเอาจานมาด้วย เผื่อไปอยู่กลางป่ากลางอะไรบางทีเราไม่อยากจะใช้เน็ตใช้ไฟฟ้าเราอยากจะดูเป็นจานดาวเทียมจานที่ผมได้มาจะเป็นจานเล็กนะฮะเป็นจานมินิ หน้าตัวจานนี้ก็ประมาณไม่น่าเกิน10 นิ้วนะเส้นผ่าศูนย์กลาง เลยจะได้ราคานี้แต่นี้ถ้าเกิดเฉพาะกล่องเนี่ยผมน่าจะว่าไม่น่าเกิน500หรือ600นะ เฉพาะกล่องนี้นะเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับ ที่มีมาคือมีรีโมทนะครับ กล่องตัวนี้เราต้องหาซื้อเองนะครับที่จุดบุหรี่ เป็นที่เสียบสำหรับเพราะเดิมทีเขาจะมีหม้อแปลงมาให้ นี่ตัวที่ใส่จานแต่เราไม่ได้ใช้อยู่ในรถนะครับ สายตัวนี้เราต้องหาซื้อเอง นะฮะ เป็นเขาเรียกว่าสาย TR Star แต่เป็นจะมีสัญญาณภาพด้วย นะครับ หาซื้อได้ด้วยสิ่งใน ท้องตลาดร้านอมร ร้านอุปกรณ์การ อิเล็กทรอนิกส์นะฮะจะมีสายตัวนี้ ใช้ยาวใช้สั้นได้หมดครับแต่ในรถนี่ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอนะ นี่ฮะจะเป็นจอทีวีที่ผมเปลี่ยนมาแล้ว นะตอนนี้คือผมไม่ได้ใช้สวิตช์กุญแจนะผม ดัดแปลงเป็นสวิตช์นี้เอา นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องภาพ นี่ฮะที่ผมต่อมาแล้วคือจากตัว วิทยุตัวนี้ นี่ฮะเป็นตัวนี้ผมได้ดึงสัญญาณไว้เพราะว่าผมใช้เป็น2ระบบ พักหลังมาผมไม่ค่อยได้ใช้ระบบตัวทีวีเท่าไหร่ ใช้เป็นที่ใช้เอาเสียงจากมือถือมั่ง สัญญาณจากที่อื่นมั่งนะครับเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้ หนึ่งนะครับ ทีนี้ เรามาชมตัวนี้คือหน้าปัดอยู่ที่ตัวนี้นะฮะ เราจะใช้ช่องเป็นตัวนี้นะฮะ เป็น auxiliary หรือ AUX นั่นเอง นะครับเรากดไว้ก่อนเลยก็ได้ สัญญาณนี้รออยู่แล้วนะครับ จอตัวนี้รู้สึกผมใช้มาหลายปีแล้วบางทีอย่าสงสัยนะครับว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้น จอตัวนี้จะเริ่มเสื่อมแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะหลายปีแล้วฮะอยู่กับผมก็ไม่น่าต่ำกว่า10 ปี นี่นะฮะทีนี้สาย ผมได้เสียบเข้าเรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยเอาตามนี้เลยนะครับสายนี้มาแล้วก็ด้านหลัง จะมีช่อง AUX เราก็เสียบเข้าไปเลย นี่นะฮะ ทีนี้ จะเป็น ที่จุดบุหรี่ เสียบเข้าไป แล้วก็จะมีช่อง ที่จะเสียบนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยให้ไฟขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็สัญญาณไฟก็จะขึ้นมานะครับ ก็ทีนี้หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นะครับก็เราก็อย่าเพิ่งทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะตั้งค่า ยังไงนะครับ กดไปที่เมนูนะฮะที่กล่อง ใช้รีโมทนะครับควบคุมก่อน เลื่อนมาตรงที่ตั้งค่านะครับแล้วกดโอเค นะครับ กดโอเคเลย เสร็จแล้วก็มันจะมีข้อมูลคำว่าตั้งค่าที่ network นะครับ เรากดมาขึ้นมาปุ๊บเราก็ตั้งค่ากดรหัสไปที่ มือถือของเรานี่นะครับ เสร็จแล้ว ออกก่อนนะครับ ใส่รหัสอะไรเรียบร้อย โดยใช้ Wi-Fi จากเน็ตจากนี้นะฮะปล่อย ตั้งค่าก็คือเราใช้เป็นหัวเว่ยนะครับขึ้นของตัวรถ ตอนนี้ ก็ เราออกไปก่อน นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูที่มือถือ เพราะตัวนี้ผมได้โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ กลับมาก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ แอปตัวนี้ก็คือโหลดเข้าไปในแอปของโทรศัพท์ของเรานี่แหละฮะไปโหลดมาเลย PSI-S3 เข้ามาเราก็จะไปตั้งค่าที่ตัวเครื่องโดยใช้รีโมทควบคู่กันกับโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูนี่คือช่องที่เรา จะใช้ นี่คือช่องจานดาวเทียม นะครับแต่นี้เราไม่ได้ใช้ใจเราใช้เป็นเน็ต ก็เราก็เลือกดูช่องก่อน จริงๆถ้าเราใช้เนี่ยมันจะช่วงแรกก็จะงงนิดนึง เราทำเพียงแต่ว่าเรา กดให้ได้ระบบของเขาก่อน นี่ฮะ หน้าจอจะขึ้นมาละ ผมได้เร่งเสียง อันนี้จะเบาเรามาใช้รีโมทตัวนี้เร่งช่วยอีกที นี่ฮะ ตัวนี้ผมเร่งไม่ค่อยเยอะ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวจานถ้าเกิดถ้าเรามีใช้จานเราสมมติว่าเราไม่อยากจะใช้เน็ตเราก็จะใช้จานก็ได้คือเพียงแต่ว่าเอาจานที่เราซื้อมาเนี่ยเล็กๆไว้ มาเสียบเข้าได้เลยแล้วก็ตั้งหาไปทาง ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ก็สามารถดูได้แล้ว นี่นะครับ
ข้าต้องรีบไปพบศิษย์พี่ฝาน
นี่ฮะ
ข้าขอตัว
ตั้งค่าตอนแรกจะดูหน้าจอตัวเล็กๆหน่อย ครับ ทีนี้เราก็จะมาดู เราถอยหลังทีนี้เราจะมาดูทาง YouTube เข้าไปปุ๊บ เลือกเลยครับ
ฮ่องเต้ออกจากวังไปเดือนหนึ่งแล้ว
จะดูช่องไหน
หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ควรจะกลับวังได้แล้วสิ
แต่
หม่อมฉันก็คิดเช่นนี้เพคะ
ผมจะพยายามจะ ไม่ใช้เป็นเพลงลิขสิทธิ์อะไรนะฮะ
วันนี้หม่อมฉันตื่นแต่เช้าตรู่
เพราะอันตราย
รอคอยฮ่องเต้กลับวังโดยเร็ว
นะฮะ นี่ YouTube ที่ เราได้มาคือมีกล่องหนึ่งตัวมีรีโมท นะครับแล้วก็หม้อแปลงตัว12โวลต์หม้อแปลงคือใช้ในบ้านแต่นี่เราเอามาแปลงใช้ในรถ ผมลองดูเทสดูแล้วไม่กระตุกไม่อะไรนะครับ เสียงดี เสียงชัด นะครับผมดูแล้วก็โอเคนะ สายที่จะต้องซื้อเพิ่มก็มีคือสายที่จุดบุหรี่ นะครับสายที่จุดบุหรี่แล้วก็สายสัญญาณภาพเสียงตัวนี้ นี่ครับ สามหัวสามสีด้านในนั้นไม่ใช่นะครับเนี่ยฮะ สั้นๆ เพราะตัวสายตัวนี้ผมมาจากตัวหลังวิทยุนะครับมาจากหลังวิทยุตัวนี้ เอาเพราะว่ามันจะเป็นช่อง AUX นะฮะ Auxiliary ของผมจะมี2ช่องมี1กับ2แต่ผมเลือกมาช่องเดียวนะครับ ก็ นี่ฮะ ผมว่าก็สะดวกดีนะ ทั่วไปเที่ยวไหนมาไหนซึ่งมีบอลมีวอลเลย์บอล ต้องการจะชมข่าวหรือจะดูหนังดูอะไรก็เข้าไปที่ YouTube หรือ อยากจะฟังข่าวแล้วกลับมาที่ช่องจาน ไม่อยากใช้เน็ตเราก็ต่อไปที่ จานได้เลยจานก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง ประมาณน่าจะประมาณไม่12หรือก็10แต่ผมว่าน่าจะประมาณ12อ่ะ ตัวจานนะก็ถอดเก็บได้พกพาได้หันไปทางตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่เราจะต้องตั้ง ช่องจากตัวเครื่องนี้ก่อนที่ไปใช้งานแล้วก็จะใช้ปรับหมุนเอา นะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากสะดวกก็คือเราใช้เน็ต ปล่อย hotspot เข้าตัวกล่องนี้ก่อน โดยใช้โทรศัพท์ ตั้งค่าเขาหรือใช้รีโมทตั้งค่าหา Wi-Fi ของเขาเข้าไปแล้วเราก็แต่อย่าลืมต้องไปโหลดแอปมาก่อนนะครับ ทีนี้เราสามารถปิดได้เลย นะฮะ อันนี้สายเราก็ค่อยหาเก็บเอาว่าจะไว้ยังไง แต่ที่จุดบุหรี่ผมทำไว้สองจุดนี้ครับมีจุดหนึ่งแต่ผมนี่ทำแค่แสดงรีวิวนะครับ นี่ฮะ ง่ายๆก็ไม่ต้องใช้อะไรก็ไม่ต้องไปแชร์ภาพอะไรเลยคือ เราปล่อยใช้บลูทูธเข้าตัวกล่องนี้แค่นั้นเองครับใช้บลูทูธ นี่เราจะลองค้นหา
ปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนี่ยลองค้นหาแล้วพอเจอปุ๊บ เจอเสร็จแล้วก็เราจะทำอะไรทีนี้เรากดเจอเราก็ชอบที่ก็จะขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพลินแพงครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันครับในมือที่ นะครับ
ไม่มีอะไรมาก
ในมือที่ต้องการกำลังใจ
ใช้ โทรศัพท์ทำบลูทูธ
ในมือที่
หากันด้วยนะฮะไม่งั้นก็จะหาไม่เจอ
นะครับ บ่ปกติ
เพราะเดี๋ยวเขาจะชื่อเขาจะบอกเองนะฮะ
นะครับตอนนี้ นะครับนั่งอยู่กับยายแหลมกับทีมงานนะครับ
แต่จริงๆแล้ว
เดี๋ยวมาคุยกันเบิ้ง
ทำตอนแรกอ่ะจะสะดวกพอดีผมถ่ายทำแค่คนเดียวไม่มีคนช่วยจับ
เดี๋ยวมาคุยกันเบิ้ง
เลยจะวุ่นวายนิดหนึ่งเพราะปกติเนี่ย จะต้องเอาตัวนี้ตั้งค่าหาบลูทูธแล้วก็ปล่อยWi-Fi เป็น hotspot ให้เขา ใส่รหัสให้เขาก็จะหาก็เหมือนที่เราเป็นแชร์บลูทูธกันนะฮะระหว่างโทรศัพท์และต่อโทรศัพท์ นี่ฮะ ง่ายๆเองเพียงแต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ Wi-Fi ก็คือเราเอาเป็นเน็ตไปปล่อยให้เขาแล้วก็บลูทูธไปแค่นั้นเอง ดูหนังอะไรได้หมดครับเปิด YouTube ก็มี2อย่างคือช่องรายการสดทีวี นะฮะจากที่แอปแล้วก็ YouTube นะครับไม่มีอะไรมากวันนี้ก็คือใช้งบจริงๆนะไม่น่าเกิน1,000 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมสายรวมที่จุดบุหรี่ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรด้วยนะผมว่าใช้ได้ด้วยแหละ สำหรับคนที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะอะไรด้วยเนี่ยยิ่งง่ายเลยฮะพิมพ์คำว่าคาราโอเกะอยู่ร้องเพลงอย่างเงี้ยภาพก็จะขึ้นจอด้วย ขึ้นทั้งจอทั้งมือถือของตัวเอง ขึ้น2ที่อ่ะ แต่ตัวนี้รู้สึกมือถือไม่ขึ้นจะขึ้นเป็นตัวหนังสือธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ยตัวนี้จะมี ภาพขึ้นมา เพราะตอนนี้ผมก็ใช้ดูอยู่ในบ้านอยู่นะฮะก็เลยลองดูลองเทสลองวิ่งดูแล้ว ผ่านครับเน็ตแต่สำหรับไปตรงจุดที่ไม่มีเน็ตนี่ก็คือโชคร้ายไปเพียงแต่ว่าต้องพกจานดาวเทียมไปนะครับ นี่ก็เนี่ยเมื่อฝากกันนะครับ ก็ดูกัน นี่แค่นี้ฮะ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เรามาฝากกันแชร์กัน ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างก็มาฝากชมกันอะไร ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเรามีอะไรกันต่อค่อยพบกันใหม่อีกทีหนึ่งครับเขยเซกาพาชมสวัสดีครับ
DJ Mossy.